บ่อย
สาม สี่ ห้า ปล่อย
ๆค่ะมือ
อาจจะนะคะยืดข้อมือค่ะ กดมือไปด้านหน้านะคะ อ่า กดนิ้วลง
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สลับค่ะ คนที่ใช้เมาส์อยู่อาจจะรู้สึกตึงไปมากกว่าปกตินะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หงายมือค่ะ หงายมือมาด้านหน้านะคะ กดนิ้วค่ะ ลง
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สลับค่ะ มาอีกแขนหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คิดว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆเอง ทำได้ไหมคะ พักสักครึ่งชั่วโมง สละเวลาของท่านสักหนึ่งนาทีกว่าๆ ยืดกล้ามเนื้อนะคะ
นะคะก็จะจะหลีกเลี่ยงอาการปวดเมื่อยนะคะจากคอมพิวเตอร์ได้ค่ะ ค่ะ โอเคนะคะนะคะสำหรับคนที่ทำงาน นั่งโต๊ะเป็นเวลานานนะคะค่ะ ค่ะ รู้สึกว่าเราจะมีเหลืออีกสองกรณีค่ะอยากจะ ช่วยแก้ปัญหาจนจบหรือว่าไม่ไหวแล้วคะ ไหวแล้วค่ะยอดเลยนะคะ นะคะลองดูนะคะคุณรุ่งเรืองดีกว่าค่ะคุณรุ่งเรืองเนี่ยนะคะอายุสี่สิบห้าปีนะคะ เป็นนักธุรกิจนะคะมีเงินมากมหาศาลล้นฟ้าชอบเล่นหุ้นค่ะนะ บางครั้งเนี่ยได้เงินมากเลยนะคะแต่บางครั้งก็สูญเงินมากเหมือนกันเวลาหุ้นตกนะคะโดยเฉพาะตอนน้ำท่วม นะคะ ไปตรวจร่างกายสม่ำเสมอเป็นประจำทุกปีนะคะรักษาสุขภาพดีมากเลยมีปัญหาแค่เรื่องความดันโลหิตสูง นะคะแต่ว่าไม่ค่อยใส่ใจค่ะเรื่องหุ้นสำคัญกว่าความดันโลหิตสูงจิ๊บจิ๊บนะคะเพราะว่าไม่เคยเกิดอาการใดๆไม่เคยรู้สึกอะไรเลยว่าเป็นความดันโลหิตสูงแค่หมอบอกว่าความดันสูง นะคะ วันหนึ่งนะคะขณะลุ้นราคาหุ้นนะคะ หุ้นจะปิดตลาดนะ รู้สึกแขนเนี่ยข้างขวาอ่อนแรงนะคะกดคีย์คอมพิวเตอร์ไม่ค่อยถนัด นะคะ จะลุกขึ้นยืนก็เหมือนจะทรงตัวไม่ค่อยอยู่นะคะเซนะคะ จึงรีบไปโรงพยาบาลนะคะแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมองค่ะนะคะแล้วก็ให้การรักษาอย่างเร่งด่วนเลยนะคะทางโรงพยาบาลเนี่ยก็มีหมอเฉพาะทางที่เก่งมากทางหลอดเลือดสมองแล้วมาโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วนะคะไม่ทิ้งเวลานานเนี่ยรักษาอย่างรวดเร็วนะคะคงไปโรงพยาบาลจุฬานะคะ นะคะแล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลไม่กี่วันนะคะก็กลับบ้านได้ค่ะนะคะไม่มีอาการแขนขาอ่อนแรงให้เห็นอีกเลยนะคะสบายมาก แต่ว่าคุณหมอกำชับบอกว่า ให้กินยานะคะยาที่ยังต้องกินเลยคือยารักษาความดันสูง นะคะแล้วก็ยาสำหรับโรคหลอดเลือดสมองที่ให้เติมเข้าไปนะคะแล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วย รวมทั้งหลีกเลี่ยงความเครียดนะคะ รุ่งเรืองควรต้องทำยังไง คุณหมอของรุ่งเรืองอยู่ในห้องนี้เยอะแยะเลยค่ะ คุณหมอว่าไงคะ เลิกเล่นหุ้นโอ้ย
เครียดกว่าเดิม
<laughs> เล่นก็เครียดเลิกก็เครียดค่ะลุงเรืองบอก ทำไงอีกคะ ให้ทำสมาธิอ๋อดีจังเลยค่ะนะคะ ก็ไหนๆเล่นหุ้นแล้วต้องรู้จักทำสมาธิและปล่อยวางบ้างนะคะนะค่ะ มาเป็นอ่านะคะมาเป็นอาสาสมัครนะคะทำประโยชน์ให้กับสังคมนะคะก็จะนะคะจะเห็นว่าไม่มีใครเครียดเลยในห้องนี้ถูกไหมคะลดความเครียดได้อย่างชะงัดเลย
อ่าเป็นอาสาสมัคร
ให้รับประทานผักผลไม้มากนะคะเพิ่มขึ้นนะคะค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารเค็มดีมากเลยอาหารเค็มมีผลอะไรคะ อาอาหารเค็มเนี่ยนะคะหลายหลายคนเลยนะคะมีความไวมากความความดันเลือดไวมากต่อความเค็มนะคะกินเค็มไม่ได้เค็มความดันขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นลดเค็มค่ะเค็มในที่นี้คือซีอิ๊วเค็มน้ำปลาเค็มเกลือเค็มปลาร้าเค็มไข่เค็มเนื้อเค็มทุกอย่างที่เป็นเค็มนะคะนะคะ ค่ะ มีอีกไหมคะ แค่นี้นะคะหมอโรงพยาบาลจุฬาแค่นี้ก็เก่งมากแล้วนะคะ อา ลองดูนะคะทำอะไรเพิ่มได้อีกคะหมอจากที่อื่นนะคะ
รุ่งเรืองนะคะ จริงๆแล้วปัญหาของรุ่งเรืองตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดหลอดเลือดสมองเนี้ยค่ะก็คือกำลังกล้ามเนื้อไม่มีปัญหาถือว่าคุณรุ่งเรืองเป็นคนที่โชคดีมากนะคะซึ่งระดับความดันเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องมาให้ความสำคัญเนาะการออกกำลังกายนะคะชนิดที่เรียกว่า aerobic exercise นะคะก็จะทำให้ ลดระดับความดันโลหิตได้นะคะ ที่สำคัญคือต้องออกระดับปานกลางเนาะเป็นระดับที่ถือว่าใช้ได้ดีสำหรับหลายๆโรคเลยนะคะซึ่งมันก็จะ ลดระดับความดันโลหิตได้ดีเหมือนกันนะคะหรือแม้กระทั่งการเลือกใช้วิธีการใช้แรงในชีวิตประจำวันนะคะอย่างเช่นการขึ้นลงบันไดทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นการออกแรงระดับปานกลางซึ่งสามารถลดระดับความดันโลหิตได้เหมือนกันคำแนะนำของคุณรุ่งเรืองก็คือเริ่มออกกำลังกายบ้างนะคะ แล้วก็อยู่บ้านทำความสะอาดบ้านบ้างลุ้นหุ้นอยู่บ้านก็ได้แต่ว่าเพิ่มการออกกำลังกายเข้าไปนะคะ แต่ถ้าความดันโลหิตสูงนะคะแล้วมีความดันมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบนะคะต้องได้รับยาก่อนนะคะไม่ควรออกกำลังกายด้วยอาการเกร็งหรืออะไรที่ต้องเกร็งเท้ามากอย่างเช่นการยกน้ำหนักนะคะคุณรุ่งเรืองคงจะเป็นนักยกน้ำหนักโอลิมปิกไม่ได้ละงดไปเลยนะคะการออกกำลังกายด้วยมือที่กำแน่นหรืออะไรก็ตามที่ต้องใช้แรงมากๆนะคะไม่เหมาะเลยค่ะเพราะมันจะทำให้เพิ่มความดันนะคะ วิธีออกกำลังกายที่เหมาะสมก็เป็นการออกกำลังกายแบบใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินในน้ำว่ายน้ำนะคะ การวิ่งการขี่จักรยานนะคะ ความถี่ของการออกกำลังกาย สามถึงห้า วัน เช่นเดียวกันนะคะ ระยะเวลาค่อยๆเพิ่มค่ะ จาก ยี่สิบ นาทีนะคะ จนถึงกระทั่ง หกสิบ นาทีนะคะ ความหนักก็อยู่ประมาณปานกลางค่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเก่งหน่อยอาจจะถึง เก้าสิบ ได้ แต่ต้องใช้ระยะเวลาที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ สำหรับคนที่ เป็นโรคหลอดเลือดสมองนะคะ จะมีอาการล้าของกล้ามเนื้อได้เร็วมากกว่าคนปกตินะคะ ควรพึงระวังไว้เสมอนะคะ แล้วก็การออกกำลังกายควรจะเลือกสถานที่ที่ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ ปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ ไม่แออัดไม่คับแคบจนมากเกินไปนะคะ ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการออกกำลังกายนะคะ เขาคงอยากให้เราเลิกเร็วๆนะคะอาจารย์เด้งกลับมาเลย
ค่ะสำหรับคุณรุ่งเรืองนะคะมีใคร คิดว่าน่าจะทำอะไรอย่างอื่นไหมคะมีใครจะแชร์ประสบการณ์หรือมีคำแนะนำหรือมีคำถามไหมคะสำหรับ โรคหลอดเลือดสมองจริงๆก็จะเน้นไปทางด้านของ aerobic exercise นะคะซึ่งจะมีผลต่อเรื่องของหลอดเลือดดีนะคะ ฝึกลมปราณนะคะถ้าการฝึกลมปราณเนี่ยไม่แน่ใจว่าทำทำยังไงนะคะแต่ว่าถ้าตามความเข้าใจเนี่ยคงจะ มุ่งเน้นไปถึงเรื่องการ เ, เรื่องของควบคุมการหายใจฝึกลมหายใจเข้าออกนะคะอันนี้น่าจะช่วยในเรื่องของสเตรสได้ดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของกล้ามเนื้อคงไม่ค่อยได้ช่วยมากนะคะในเรื่องของการถ้าเป็นการฝึกลมปราณแบบที่เข้าใจนะคะค่ะ นะคะถ้าอย่างนั้นขออนุญาตต่อนะคะคนสุดท้ายนะคะกรณีศึกษาของเราวันนี้นะคะชื่อคุณยอดค่ะคุณยอดอายุหกสิบหกปีนะคะเป็นเจ้าของกิจการนะคะคุณยอดเนี่ยทำงานหนักมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะเป็นคนขยันนะสู้ชีวิต ชอบสูบบุหรี่เวลาเครียด นะคะไม่ชอบดื่มเหล้านะคะแข็งแรงดีมาตลอดนะคะไม่เคยเจ็บป่วยหนักถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะวันหนึ่ง โกรธลูกชายคนโตนะคะ ที่ไม่ยอมตกลงใจสืบทอดกิจการนะคะและต้องการย้ายออกไปอยู่เองตามลำพัง นะคะ เอ่อ ก็น่าอยู่หรอกนะคะดูลูกชายสิคะ นะเขาเป็นดาวนะคะแล้วก็ รายได้ดีอยู่แล้วนะเรื่องอะไรจะต้องมาสืบทอดกิจการนะ นะปรากฏว่าโกรธมากเลยลูกชายเนี่ยไม่ยอมเชื่อฟังนะคะ ตอนที่โกรธเนี่ยรู้สึกว่าเหงื่อออกมากนะคะลูกชายก็เห็นว่าเหงื่อออกมากแล้วก็รู้สึกว่าแน่นหน้าอกนะคะมีอาการร้าวของของการเจ็บปวดเนี่ยไปทางทางแขนด้านซ้ายลูกชายตกใจมากเลยคิดว่าสงสัยคุณพ่อสงสัยเป็นโรคหัวใจแล้วล่ะนะมีความรู้ดีด้วยนะคะคุณลูกชายเนี่ยไม่ใช่หล่ออย่างเดียวเนาะเออก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาลค่ะพอดีบ้านอยู่ใกล้โรงพยาบาลจุฬานะ คุณหมอที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยก็เก่งมากเลยค่ะวินิจฉัยได้เลยว่าเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะคะให้การรักษาอย่างเร่งด่วนนะคะวิธีการทันสมัยมากนะคะใช้วิธีการสวนหัวใจ นะคะแล้วก็ปรากฏว่าเส้นเลือดที่หัวใจเนี่ยมันมันตีบมากเลยนะคะ ต้องใส่บอลลูนนะคะเข้าไปขยายหลอดเลือดหัวใจนะสวนเข้าไปนะคะ อยู่โรงพยาบาลแค่ สองสาม วันเองค่ะกลับบ้านได้นะคุณหมอให้กลับบ้านได้นะ แต่ว่าคุณหมอกำชับค่ะบอกว่าต้องกินยารักษาความดันสูงนะคะแล้วก็กินยารักษาไขมันเพราะว่ามีทั้งสองอย่างเลยแต่ว่าตัวเอง ไม่ได้ใส่ใจแล้วก็ต้องกินยาสำหรับเ, เรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจด้วยนะคะ แล้วก็แนะนำค่ะว่าให้ออกกำลังกายนะคะ ออกตามที่คุณหมอสอนด้วยนะคะคุณหมอสอนสอนไว้ยังไงบ้างคะ คุณหมอสอนยอดไว้ยังไงบ้าง ให้เดินอ่าคุณหมอบอกให้เดินนะคะว่าเป็นเจ้าของกิจการนะคะมีความเครียดมากทำงานหนักก็จริงนะคะแต่ว่า กล้ามเนื้อที่ทำงานจากการทำงานหนักเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีผลดีมากเท่ากับกล้ามเนื้อที่ทำงานในขณะที่ออกกำลังกายนะคะอันนั้นเป็นการทำเพื่อสุขภาพแต่อันนึงทำเพราะความเครียดเรื่องของงาน ผลต่างกันนะคะ
งดสูบบุหรี่
ดีมากค่ะงดสูบบุหรี่เลิกเลยนะคะเลิกเด็ดขาดไม่ใช่ไม่ใช่ว่าสูบน้อยลงนะคะงดเลยค่ะนะคะเพราะว่าบุหรี่เนี่ยมีสารต่างๆที่เป็นพิษมากนะคะเป็นพิษต่อหลอดเลือดมากนะคะ มะเร็งปอดด้วยค่ะแต่คุณคุณยอดยังไม่เป็นค่ะ
ค่ะ
คุมอาหารค่ะดีมากค่ะคุมอาหารนะคะอาหารต่างๆที่เป็นผลเสียนะคะไม่ว่าจะอาหารที่ทำให้มีไขมันสูงทั้งใน เนื้อเยื่อแล้วก็ในหลอดเลือดนะคะทั้งสองอย่างก็ต้องก็ต้องหลีกเลี่ยงค่ะอาหารที่เป็นไขมันที่เป็นไขมันชนิดอิ่มตัวไขมันจากสัตว์นะคะให้เน้นถ้าจะทานไขมันให้เน้นไขมันที่มาจากพืชชนิดที่เป็นดอกทานตะวันนะคะไขมันเมล็ดทานตะวันนะคะ safflower ไอ้ดอกคำฝอยนะคะ เอ่อหรือไขมันที่มาปาล์มได้ไหมคะ ไม่ดีนะคะน้ำมันรำข้าวก็ดีค่ะนะคะเป็นไขมันชนิดไม่อิ่มตัวไขมันที่เป็น ที่เขาเรียกว่า hydrogenated fatty acid ถ้าไปอ่านในในฉลากนะคะบางทีจะมีเขียนไว้ดีไหมคะ ไม่ดีนะคะนี่เป็นไขมันชนิดอิ่มตัวนะคะอันนี้ไม่ดีทำให้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นจากการที่เป็นเรื่องของไขมันนะคะ มีอะไรคะทานผักผลไม้เยอะๆนะคะอันนี้จะมี antioxidant เยอะนะคะช่วยในเรื่องความแข็งแรงของหลอดเลือดได้ค่ะ
ค่ะ ปล่อยวาง
ควรจะปล่อยวางเรื่องธุรกิจเนี่ยค่ะกำลังจะปล่อยให้ลูกชายค่ะลูกชายไม่เอา
ค่ะไม่เอา
นะคะค่ะ ก็ให้ฝึกสมาธิดีไหมคะ ค่ะ
อืม
ค่ะปลีกเวลาไปพักผ่อนบ้างนะคะรักษาสุขภาพบ้างนะคะธุรกิจทำไปตอนนี้ก็ไม่มีใครสืบทอดแล้วนะคะรวยก็รวยแล้วนะคะค่ะ มาเป็นอาสาสมัครดีไหมคะ
ดีค่ะ <laughs>
ดีนะคะค่ะ ค่ะอ่าลองดูนะคะ
อ่า เดี๋ยวลองดูค่ะ แนะนำอะไรดีเพิ่งผ่าเพิ่งผ่านการสวนหัวใจมาหมาดๆเลยค่ะ นะคะจริงๆระยะแรกนะคะของการที่ทำเรื่องการสวนหัวใจเนี่ย จริงเริ่มจากการขยับข้อค่ะ จากข้อเล็กๆไปหาข้อใหญ่ๆนะคะเริ่มจากข้อมือข้อเท้านะคะก็เราก็ค่อยๆมาที่ข้อไหล่แขนขาลำตัวนะคะเป็นการขยับต่อเนื่องอย่างช้าๆจำไว้ค่ะว่าไม่เกร็งค้างและไม่กั้นหายใจนะคะ หลังจากนั้นนะเมื่อแพทย์อนุญาตแล้วนะคะก็สามารถที่จะออกกำลังกายที่หนักขึ้นได้นะคะการออกกำลังกายที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องที่ที่ต้องใช้แรงมากหรือต้องวิ่งหนักๆอะค่ะควรจะออกกำลังกายเบาๆมีแรงต้านสม่ำเสมออย่างเช่นการรำไทเก๊กนะคะการเดินหรือการออกกำลังกายในน้ำที่เรารู้แล้วว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับการเดินเนี่ยต้องเดินติดต่อกันเรื่อยๆอย่างน้อยสามสิบนาทีนะคะก้าวขายาวๆแกว่งแขนบ้างเป็นบางครั้งนะคะเดินให้ได้อย่างน้อยสัปดาห์ละ สามถึงห้า ครั้งนะคะ แต่ข้อควรระวังของคุณยอดก็มีค่ะควรจะหยุดทันทีนะคะเมื่อมีอาการประมาณว่าเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกหายใจลำบากนะคะหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมหน้าซีดตัวเย็นนะคะหัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอชีพจรเต้นเร็วกว่าปกตินะคะเหนื่อยมากจนพูดไม่ออกเหงื่อออกมากผิดปกตินะคะหรือมีอาการปวดตามแขนขาหรือว่าหมดกำลังขณะออกกำลังกายนะคะหลังจากคุณยอดพักไปแล้วเนี่ยนานเกินยี่สิบนาทีอาการเหล่านี้ไม่หายไปรีบกลับมาพบแพทย์นะคะ เพราะว่าคุณยอดมีมีเขาเรียกว่ามี ผลข้างเคียงของการสวนหัวใจเพราะฉะนั้นต้องได้รับการดูแลจากแพทย์อย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะคะ
ก็ เป็นบทสรุปนะคะของคุณยอดแล้วก็กรณีศึกษาของเราวันนี้ทั้งหมดนะคะจริงๆก็ยังมี กรณีอีกหลายๆกรณีที่น่าศึกษานะคะแต่ว่าคิดว่าคงสมควรแก่เวลาค่ะ